털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는
ร้อยคนนี่ก็
ถ่ายลงมานานแล้ว
แต่มันไม่ได้
หันไปเบิ่งยาย
วันหนึ่งอ่ะ ค่อยลบไปแล้วยังเห็นอยู่ นี่ค่อยลบไม่แสดงว่าค่อยลบไม่เป็นไม่เห็น
ตอนนี้ยายกำลังจับเส้นครับโดนจับเส้นครับ
แสดงว่าค่อยลบไม่ถูกเป็น เอาใหม่
ยายถึงได้ขาสั่น
จับทำไมเห็นอยู่
แก้ไหลติดให้ยาย
ไหลติดนะครับยายยายไหลติดก็เลย
ยายติดมากเลยกลัวแกจะใส่เสื้อในไม่ได้ เป็นห่วงยาย
ยายถึงให้น้ำกลางคันครับ ตอนนี้พักยกก่อนนะครับตอนนี้
พักยก เบอร์เจ็บมากเลยค่ะ แล้วบ่ายายก็ติด
ครับ
อยากเปลี่ยนเหรอ
คุณใจมาอีกมือฮือเด้อมืออื่นพักก่อน
ต้อง ต้องสักสองสามมื้อเนาะยายเนาะ
อันนี้ไม่เปลี่ยนเหรอ
สิโอเค
ใช่ค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะคุณยายรู้สึกสดชื่นใช่นะคะคุณคุณยายวันนี้สวยมากเลยเช้านี้
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างคะโดนยำเมื่อเช้า
ถ้าจะเอาวันนี้ก็ต้องกินยาแก้ปวดก่อนค่อยมันจะได้ไม่ต้องรู้สึกเจ็บนะ
รู้สึกใคร
ไปนวดหลายคนแล้วก็ไม่หายเหมือน
ไม่หายหรอกไอ้เนี่ยนวดดี
ใช่
ขอบคุณค่ะคุณยาย
วันนี้
วันนี้ยายใครแน่นะคะ
วันนี้
ใครแน่มาดวลกับยาย
จะไปบ้านเจ้านั่นล่ะ
ค่ะ